ตอนนี้ ท่านคงอยากจะทราบว่าการที่ จะทำให้รถยกตัวขึ้นได้โดยไม่ ใช้ไฮดรอลิกนั้น สามารถทำได้อย่างไร องค์ประกอบที่จะทำให้รถยกตัวได้มีอยู่สามส่วนใหญ่ๆคือ หนึ่ง การวางผาน หรือใบมีดดันดิน นะครับ ถ้าเราวางเอียงมากๆจะทำให้เกิดแรงกด ลงไปในดิน ถ้าวางตั้งมากๆครับหรือตั้งฉากกับพื้นดินอันนี้จะไม่มีแรงกดเลยนะครับเวลาเราดันไป มันก็จะ เหมือนกับว่าวางสิ่งของเบาๆไว้บนพื้นดิน รถดันไปข้างหน้านะครับมันก็จะลอยขึ้นมา สอง ความลึกตื้นของใบมีด ที่ถูกวางกดลงไปในดิน ตัวนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน หากใบมีดถูกกดลงไปลึก ออกแรงดันไปข้างหน้า มันก็จะไม่ไป แล้วก็ รถก็จะถูกยกตัวขึ้นมานะครับ ถ้าลึกมากรถก็จะไม่สามารถเคลื่อนไปได้ นะครับ ตรงนี้ก็คือ วิธีที่จะทำให้รถยกตัวก็คือใบมีดกดลงไปในดิน รถก็ออกแรงดันไป และ สาม คือกำลังของเครื่องยนต์ ตัวนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลย นะครับ ถ้า รถไม่มีกำลัง นะครับ ก็จะไม่สามารถดันตัวเองให้ เคลื่อนตัวไปข้างหน้า หรือยกตัวขึ้นมาได้ เมื่อสามสิ่งนี้ เกิดขึ้น ในเวลาเดียวกัน ในอัตราส่วนที่พอเหมาะ ก็จะทำให้รถสามารถยกตัวและดันไปข้างหน้าได้ สิ่งที่เราต้องค้นพบก็คือความพอเหมาะ หรือพอดีมันจะอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง ลองทำลองขับดูครับ ไม่เกินความสามารถ ของเราที่จะทำได้